อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะโดนค่ะวันนี้เราก็มาทานข้าวเช้าที่เดิมนะคะ ซึ่งสามีติดใจนะคะ บอกว่าอยากจะมาทานอีกว่าสั้นพี่น้องคะอยู่บูแอเรียอิสลามาบัดนะคะเออนางจะมากินฮาลวาปูรีนะคะ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลยอาทิตย์ที่แล้วก็มากินนะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้ก็คืออยากจะมากินอีกเพราะว่าอากาศเย็นลงนะคะ แล้วแบบรู้สึกอยากจะกินอีกว่าสั่นพี่น้องจ๋า <laughs> ก็เลยพากันมากินนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ เที่ยงแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะคะ ตอนนี้สามีไปสั่งอยู่นะคะ แล้วแล้วแล้วขวัญมาถึงอะคนเยอะมากทุกคนค่ะ คือแบบรถจอดเต็มหมดเลย แล้วในร้านก็คือคนเยอะมากนะคะ เราก็เลยต้องนั่งกินอยู่ในรถเหมือนเดิมนะคะ สะดวกในรถเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะ แล้วก็ก่อนทุกคนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และหลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะคะขวัญก็ว่าจะแวะไปตลาดวันอาทิตย์นะสักแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรให้เราซื้อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าไปช้าอย่างเงี้ยผักสดหรือว่าผักไทยเนาะมันก็จะหมดเร็วเพราะว่ามันมีทั้งคนจีนฟิลิปปินส์อินโดคนมาเล แล้วก็คนไทยส่วนหนึ่งด้วยแหละเขาก็คือแบบกินเหมือนเราไงแล้วก็คือแบบเขาก็ต้องแบบไปซื้อแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบขวัญก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าไปเนี่ยมันจะยังเหลือมาถึงขวัญหรือเปล่าทุกคนค่ะเดี๋ยวต้องรอไปดูนะคะขวัญก็กะว่าจะแวะไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปซื้อปุ๋ยนะคะปุ๋ยออร์แกนิกเนาะเอาไปใส่ผักด้วย ทุกคนอาหารเรามาแล้วนะคะ ซึ่งแบบใหญ่โตมโหฬารมากอุ้ย นั่งดูรถเมล์แดงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ดูวิว ถนนเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ทุกคนดูว่ากินเหมือนเดิมอีกแล้วอะ <laughs> คือแบบเป็นอะไรที่แบบไอ้นี่มากเลย คือหน้าหนาวนี้ฉันต้องทำใจมากินกับเธอตลอดเลยใช่ไหมทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม every week มาจ้ะ มากินกันพี่น้องจ้า ก็ต้องปิดดอก เก็บท้องไว้ มากินข้าวเช้า มากินฮานว่าปูรี่นะคะ เชื่อไหมว่าขวัญก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ คือ ไม่อยู่ท้องเหมือนเดิมนะคะคงต้องได้กินข้าวเหมือนเดิม <laughs> ถึงจะอยู่ท้องนะคะ แล้วขวัญก็จะกินแค่ฮานว่ากับปูรี่นะคะแกงให้สามีกินไปเลย
और कोई चीज चाहिए?
नहीं, बहुत शुक्रिया, thanks.
ทุกคนขออภัยเลยคือแบบ แสงแดดฝั่งนี้มันเข้ามานะคะ มันก็เลยทำให้กล้องแบบมัวๆแสงแดดตรงกระจกนะคะ จริงๆแล้วกล้องขวัญไม่ได้มัวนะขวัญทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ที่บาบัชยาดาตาเลีย
ดูวิวรถบัส บัสวิว คนขา คือจริงๆมันไม่ควรเป็นเรื่องที่จะมาเล่าเนาะ แต่คือแบบ เวลาเราออกข้างนอกอย่างเงี้ย คือคนที่นี่นะทุกคนขาเขาขอเป็นอาชีพอะเขาไม่ทำงานนะคนที่ขอเป็นอาชีพอะ คือแบบมาขอเงินเราคือให้ ห้าสิบให้ร้อยหนึ่งไม่พอนะคะเขาจะเอาเป็นพันเลยอะ ขวัญเคยเจอมีครั้งหนึ่งขอแบบสามพัน อืมสามพันรูปีเลยนะ เขามาขอเขาก็มาบอกว่าลูกอยากเออมีเงินจะเอาเงินให้ลูกไปโรงพยาบาลจะพาลูกไปโรงพยาบาลจะซื้อกับข้าวให้ลูกลูกไม่มีนมไม่มีนมกินอะไรเงี้ย อืมลูกไม่มีอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยข้ออ้างเขาอะทุกคนค่ะเออ แต่ว่ามันก็ถ้าเราให้เราก็ให้แหละเนาะตามที่เราให้ได้นั่นแหละเนาะ จริงๆแล้วเขาสามารถทำงานได้นะแต่เขาไม่ทำนะเขาขอทานเป็นอาชีพเนาะ ตอนนี้นะคะเราทานข้าวเสร็จเราก็มาถึงตลาดกันแล้วนะทุกคนค่ะทานอาหารเสร็จก็คือมาเลยขวัญไม่ได้อัดวิดีโอตอนนั้น <laughs> ก็คือแบบมาอัดอีกทีก็คือตอนถึงตลาดแล้วนะคะมาถึงตลาดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าขวัญยังจะได้ผักไทยอยู่หรือเปล่านะคะมันจะเหลือหรือเปล่านะคะไปกันค่ะ ทุกคนอะโวคาโด ลูกเล็กลูกน้อยมากเลยอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะข้างในเดี๋ยวขวัญว่าจะลองซื้อไปดูนะคะ สามีตามหาซื้อมะม่วงนะคะมะม่วงเหลือหน่อยเดียวทุกคนค่ะมันหมดฤดูแล้วอันนี้ก็มะละกอนะคะ อะโวคาโดนะคะเนี่ยเหลือนิดเดียวเองนะคะ มันหมดฤดูแล้วนะคะ แล้วช่วงนี้ก็คือมีแต่กล้วยนะคะทุกคนค่ะกล้วยเยอะมากเดี๋ยวขวัญจะ ไปถ่ายกล้วยให้ดูนะคะพาไปดูกล้วยแล้วก็มีองุ่นนะคะช่วงนี้เยอะมากนะคะองุ่น เนี่ยทุกคนค่ะดูองุ่นเต็มเลยนะคะมีแต่องุ่นกับกล้วยนะคะ เนาะทุกคนค่ะกล้วยอะเต็มเลยนะคะ อันนี้คือแค่ร้านเดียวนะคะร้านข้างหลังคือแบบ มีแบบเป็นแผงเลยทุกคนค่ะเยอะมากนะคะ
पाँच किलो हो गया हमने।
สามีใช้บริการ รถเข็นน้องเขานะคะ ใช่เหรอ ทุกคนขอลืมสังเกตมีมะขามด้วยนู่นน่ะ มะขามน่าจะมาจากไทยมั้ง นั่นน่ะนั่นน่ะมะขามนะคะ สามีใช้บริการน้องเขานะสงสารแกบอกช่วยน้องไปเถอะอะไรอย่างนี้ให้น้องมีงานนะ <laughs> แล้วขวัญก็จะไปดูผักนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูผักไทยฝั่งโน้นกันนะคะว่าจะมีอะไรเหลือบ้างนะคะไปค่ะ
ये कर दीजिए।
ทุกคนฟักทองคือแบบ เหมือนเป็นตะมันแท้นะคะ มันหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าฟักทองนี่ฟักทองสีเหลืองนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้แหละ ขวัญได้แค่ผักบุ้งอะทุกคนค่ะ ถั่วก็ไม่มีแล้วนะคะ คือแบบว่าวันนี้เรามาช้านะคือแบบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ดูลูกฟักใหญ่มากนะคะ โอ้ยเสียไปเห็ดอีหยังนะคะไงปานีนะ
ये देखें ये कितने की बन रही है?
กิโลละหกร้อยรูปีเอาคิดดูสิ อ๋อ นี่ก็มีบีทรูทหัวใหญ่มากเลย แล้วก็มีผักกาดห่อนะคะร้านนี้ มีอันนี้อะไรสลัดหรืออะไรเนี่ย โอ้ไม่ใช่ผักกาดแก้วนะคะ แล้วเขาเอาออกจากตรงนั้นแล้วก็มามัดขายแบบนี้นะคะ นี่นะคะผักโอ้ เห็นแล้วก็คือแบบอยากจะซื้อดูหนูนั้นหัวใหญ่มากอะ ที่ เผือกเยอะมากเลยข้างในนู้นก็มี เอออันนี้รากบัวนะคะ รากบัวอีกแล้วร้านนี้นะคะ น้องน่ารักมากเลยทุกคนค่ะ สามีเดินไปไหนนางก็เดินตามนะ <laughs> ทุกคนค่ะ ต้องให้ทิปน้องแล้วแหละนะคะ นี่เลยทุกคนค่ะคนขยันนะเขาไม่ขอทานนะคะ อะไรที่เป็นงานที่เขาทำได้เขาก็ทำนะคะ อืม ส่วนขอทานก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนที่เขาขยันทำงานก็เยอะนะคะ เด็กที่นี่จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ เออ ขวัญก็ไม่ได้ถามน้องเขานะว่ามาจากไหน แต่น่ารักมากเลยนะ เนี่ย เด็กแบบนี้เราควรสนับสนุนนะคะ จริงๆ น้องเป็นเด็กประธานนะคะ ดูจากหน้าตาแล้วคือ ไม่ใช่คนปัญจวีแน่นอน ไม่ใช่เด็กปัญจวีแน่นอนนะ เด็กประธานนะคะ ยิ้มยิ้มสิ ต้องให้ทิปน้องแล้วล่ะนะ ดูน่ารักมากเลยทุกคนค่ะ ซึ่งแบบ เอาไอ้เนาะเอาไปลูกไป ไม่รู้เท่าไหร่นะ
कितने लेते हो आप वैसे?
ทุกคนค่ะเราซื้อของเสร็จแล้วนะคะขวัญไม่ได้ผักไทยเลยได้แต่ผักบุ้งนะคะ อืมกับฟักทองหน่อยนึงเพราะว่า มาช้านะทุกคนค่ะคือแบบหมดไปทุกอย่างแล้วนะคะ คือไม่เหลืออะไรให้เราเลยถั่วก็ไม่ได้นะคะ เออผักไทยก็มีแค่ผักบุ้งอย่างเดียวนะคะ ที่ขวัญได้มากินนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคือแบบเมื่อกี้ใช่ไหมน้องที่เข็นรถให้อ่ะเข็นอ่ารถไอเนี้ย เข็นผักมาให้เราอะเนี่ยทุกคนขาเด็กแบบนี้เราควรสนับสนุนเขานะซึ่ง บอกเลยนะคะว่า เขาจะไปขอทานก็ได้แต่เขาไม่ขออืมเขามาทำงานนะคะคือแบบขวัญคือแบบซึ้งน้ำใจน้องเขามากเลยแล้วแบบเมื่อกี้เขาไม่ได้เรียกร้องนะว่า เราจะให้เขาเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกเป็นราคาว่าจะต้องสองร้อยสามร้อยค่าเข็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแล้วแต่เราจะให้เลยนะคะคือแบบน้องคือแบบน่ารักมากนะคะน้องเป็นเด็กประธานนะคะ น่ารักจริงนะทุกคนค่ะ เฮ้ยนี่แหละทุกคน เราควรจะช่วยถ้าจะช่วยเราควรจะช่วยให้มันถูกที่ถูกคนนะคะ อืมถ้าเราจะบริจาคจริงๆแล้วเราให้เราก็ให้ได้แหละเราไม่ได้คิดอะไรแต่คือบางทีทุกคนค่ะให้ไปแล้วอ่ะเขาไม่ได้เอาเงินตรงนั้นไปต่อยอดนะคะ คืออนาคตของเด็กที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าพ่อแม่ไม่ได้มีตังค์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะเขาก็ต้องมาทำงานตั้งแต่เด็กแบบนี้นะทุกคนค่ะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเด็กที่นี่เนาะ ทุกคนตรงนี้มีผักด้วยนะเมล็ดผักนะคะเมล็ดผักหน้าหนาวนะทุกคนค่ะนี่ แล้วขวัญก็ซื้อแล้วเรียบร้อย นี่นะขวัญซื้อพีทมอสแล้วก็เมล็ดผักนะเมล็ดผักสลัดนะคะแบบนี้ขวัญไม่มีที่บ้านนะคะขวัญมีแต่ธรรมดาเนาะแล้วก็ปุ๋ยนะคะ ทุกคนคะคือแบบตากแดดนานๆก็ร้อนเหมือนกันนะเอออยู่ข้างนอกนานๆก็ร้อนเหมือนกันนะ แล้วขวัญก็ซื้อปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วขวัญก็ซื้อพีทมอสด้วยนะคะเอาไปเพาะต้นเอ่อสลัดเนาะต้นผักคะน้านะคะขวัญกะว่าจะลงดินแล้วแหละเพราะว่าเอ้ยกะว่าจะเพาะแล้วแหละเพราะว่ามันเริ่มจะเข้าหน้าหนาวอากาศตอนกลางคืนก็คือเย็นแล้วนะคะเออ แล้วก็ได้นั่นแหละเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็ได้ผักเม็ดผักสลัดไปนะคะทุกคนจริงๆแล้วที่ปากีมีเมล็ดถั่วฝักยาวด้วยนะขวัญเพิ่งรู้ว่าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยขวัญสังเกตดูนะคะมันไม่มีอ่ะหายังไงก็ไม่เจอนะคะเออ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักสลัดผักเคียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าขวัญไม่เห็น ผักเคียวขวัญไม่เห็นหรือว่าขวัญไม่สังเกตก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวขวัญจะมาดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าผักหน้าหนาวคือที่ปากีมันจะเป็นผักตามฤดูกาลเนาะถ้าเกิดว่าปลูกนอกฤดูกาลอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โตนะคะมันก็จะไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปลูกตามฤดูกาลเนาะมันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบขนาดผักสลัดก็ปลูกได้ตลอดทั้งปีใช่ไหมแต่ที่ปากีคือปลูกไม่ได้เลยนะคะเออคือมันจะไม่โตนะคะปลูกได้แต่ไม่โตนะมันจะไม่ได้กินนั่นเองนะคะนะขวัญก็ซื้อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ะเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญมาทานข้าวแล้วก็ แวะมาตลาดแล้วก็มาซื้อปุ๋ยนะคะแล้วก็มาซื้อเมล็ดผักสลัดเนาะ ก็ถ้าคลิปมันมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปต่อจากนี้แหละว่าเราจะไปที่ไหนนะทุกคนค่ะเพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะเราจะไป พักผ่อนนะคะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวตามกันไปดูนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ